สวัสดีครับ ส่งงานล้างรอกครับผม KOHZA Reel Fishing Garage นะครับ รับล้างรอกทั่วราชอาณาจักรนะครับตัวนี้รอก Shimano นะครับ เป็นตระกูล Stella นะครับเป็นเป็นขนาดเบอร์ เอส ดับเบิลยู หก เบอร์ หกพัน พี จี นะครับ เป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับ ถอดล้างให้เรียบร้อยสภาพโดยรวมถือว่าสมบูรณ์นะครับ ไม่มีอะไรเสียหายนะครับ เดี๋ยวว่ากันเป็นจุดนะครับ จุดแรกตัวแขนมือหมุนนะครับ ตัวเกลียวแขนใส่ของเหลวให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนตัวหนอกหมุนลื่นเนียนดีอยู่นะครับสำหรับตัวลูกปืนนะครับ อาจจะมีเสียงหอนบ้างนะครับ ตามอายุการใช้งาน แต่โดยรวมก็ไหลลื่นดีอยู่นะครับ จุดต่อมาระบบสัญญาณเสียงนะครับ ดังปกติดีนะครับสำหรับจุดขยับก็ใส่ของเหลวให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนลูกปืนประคองแกน spool ปกติดีทั้งสองลูกนะครับ ถอดล้างให้เรียบร้อยใส่ของเหลวให้เรียบร้อยนะครับสำหรับลูกปืน ส่วนตัวระบบผ้าเบรกนะเป็นเบรกคาร์บอนนะครับ ถอดล้างให้เรียบร้อยใส่จระบี smooth แต่ของค่าย Shimano ให้เรียบร้อยนะครับ ตรงงานตรงรุ่นของเขานะครับเบรกไหลลื่นเนียนดีนะครับเบรกค่อนข้างหนักอยู่นะครับ จุดต่อมาลูกปืน line roller นะครับหมุนเนียนดีทั้งสองลูกนะครับอยู่สภาพสมบูรณ์ดีนะครับเป็นลูกปืนแท้ทั้งคู่นะครับใส่ของเหลวให้เรียบร้อยนะครับตรงจุดนี้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปตัวชิ้นส่วนอะไหล่ชุด line roller ให้ดูนะครับ จุดต่อมาระบบเปิดปิดหน้ารอกนะครับเป็นระบบสปริงโชว์นะครับชุดใต้กาดมีสีปูดนะครับตามอายุการใช้งาน แต่โดยรวมก็ยังใช้งานได้ปกติดีนะครับเปิดปิดหน้ารอกสมบูรณ์ดีนะครับ จุดต่อมาระบบการตีกลับลูกปืน one way anti reverse นะครับหยุดได้ดีนะครับตรงนี้ใช้จระบีเฉพาะจุดให้นะครับสำหรับ รอกตระกูล Shimano โดยตรงนะครับ ส่วนลูกปืนสมบูรณ์ดีทุกลูกนะครับ จุดต่อมาระบบชุดเฟืองขับนะเฟือง pinion เฟืองไดนะฮะสมบูรณ์ดีนะครับตัวเฟือง ค่อนข้างสวยมากนะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปตัวเฟืองให้ดูนะครับตัวนี้ผลิตภัณฑ์ของเซต Shimano นะครับสำหรับ ดี จี สิบสาม ตรงงานตรงรุ่นของเขานะครับสำหรับรอกตระกูล Stella โดยตรงนะครับ ส่วนลูกปืนประคองเฟือง pinion เฟืองไดนะครับไหลลื่นเนียนดีทุกลูกนะครับ จุดต่อมาระบบการทำงานของชุดตัวเรียงสายนะครับเฟืองตัวหนอนเขาไฟแล้วก็ชุดเฟืองขับเฟืองตัวหนอนนะครับ มีสึกหรอบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับแต่โดยรวมก็สไลด์ขึ้นลงปกติดีนะครับส่วนลูกปืนประคองเฟืองตัวหนอนสมบูรณ์ดีทั้งสองลูกนะครับ เรียบร้อยดีครับส่งงานครับ
Imagine floating weightless, like a satellite in the black sky. But have you ever thought, what if this is all just a dream? I dream about Way beyond this atmosphere. You stop trying so hard. And you surrender to the knowing that you don't know anything.